เพลงเดิม
มีคลิปให้ด้วย
ขอเชิญนิสิตในงานราตรีค่ำคืนนี้ทุกท่าน สดับรับชมการแสดงนาฏลีลาตรี ของนิสิตชั้นปีที่ 2ได้เลยค่ะ
Dog goes moo, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks and quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. Elephant sound that no one knows. What does the fox say? ตามให้มันเลย What the fox say? What the fox say?
วินัยคุณมาสายอีกแล้วนะ วินัย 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 วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
โอเค ไปเข้าที่ มาครับ
What the fox say? What the fox say?
โอ้โห เฮ้ยเวลาน้อยแบบนี้เนี่ยว่าเอาเพลงที่มันง่ายๆหน่อยดีกว่าปะวะ
เออดีกว่าเนอะ ก็ได้
เอา ฟ้า โทรศัพท์มือถือตกนะลูก เดี๋ยวมันจะเสียเสียดายเงิน
คอยไม่นานหรอกนะจะซื้อบีบีมาใช้ให้ดู
แล้วมันแพงไหมลูก
10,000 กว่าบาท
ตายแล้ว โทรศัพท์อะไรลูกทำไมมันแพงจัง
ขอเสียงกรี๊ดดังให้คนที่สวยที่สุดในโลกเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนักแสดงอย่าเพิ่งไปกลับขึ้นมา